และเป็นที่เรารู้ๆกันนะครับว่าไอ้เจ้าการ์ด Playing Card ใบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยหรือจะสีน้ำเงินสีเหลืองเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันผมเรียกมันสีฟ้าแล้วกันนะ <laughs> คือมันเพิ่มเยอะมากๆครับดูอย่างเช่นตีคนอย่างเงี้ยเพิ่มมา 0.75% เลยนะฮะหรือจะเจาะเกาะอย่างเงี้ยเพิ่มทีละ 0.5 อย่างเงี้ย10 อันก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วโอ้โหเยอะมากนะครับขี้เคอะเนี่ยแต่ว่าประเด็นนะครับมันเพิ่มเยอะก็จริงแต่ว่า Playing Card อันนี้มันหายากแสนยากเสียเหลือเกินนะครับสิ่งที่เราจะได้มานั่นก็คือ 1 เลยมาจากตรงนี้มาจากตู้กิวฮะ1อันเลยนะครับที่เราจะต้องมาซื้อทุกๆอาทิตย์นะครับนั่นก็คือกดซื้อสินค้าแล้ว Playing Card อันนี้ก็จะมาซื้อได้หรือจะใช้ rune มาซื้อก็ได้นะแต่ว่ามันก็ต้องแลกกับการบริจาคใช่ไหมโอ้โหบริจาคทิ้งก็แพงแสนแพงวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านไปดูนะฮะว่าการที่เราเนี่ยจะเอา Playing Card มาฟรีๆเลยเนี่ย27 ใบมันหามาจากไหนได้บ้างคลิปนี้มีคำตอบกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่ายสะดวกรวดเร็วปลอดภัยมั่นใจ 100% มีแอดมินบริการเรา 24 ชั่วโมงใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นจะเติมหน้าเว็บก็ได้จะเติมกับแอดมินก็ดีมีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลายมีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง ROV และ PUBG Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile 2 ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆ อย่างใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ 100% หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน QR Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 อันดับแรกเลยนะให้เรามาที่ map patch ใหม่เลยนั่นก็คือ map มังกรนั่นเองนะฮะให้เรามาที่ map มังกรโดยการวิ่งขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะฮะนี่ก็คือมาทางขวาบนตรงนี้เลยนะครับตรงที่ผมอยู่นี่แหละทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราจะเจอกับ NPC ที่ชื่อว่าผู้รับรางวัลเนี่ย2ตัวเนี้ย ตัวแรกก็จะเป็นแลกกับไอ้นี่หินกระดูกนั่นเองนะฮะกระดูกงูส่วนตัวที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะนั่นก็คือ Playing Card ฟรีๆเลยฮะแต่ว่าต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงนะนั่นก็คือผู้รับรางวัล Matrix มิติตัวนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำ quest ตามเขามาเราอยากได้ไหนเราก็ไปทำ quest ตามนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือเจ้า Playing Card ตรงนี้ครับเราจะต้องไปเก็บไข่มังกรไข่มังกรตกมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง ซึ่งเราจะต้องไปเก็บไข่มังกรนะฮะจำนวน 500 ใบเราก็จะได้มา 9 ใบแล้วนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ไปตรงนี้ฮะทำลายอุปกรณ์เวทมนต์มังกรชั่วร้ายจำนวน 200 อันเราก็จะได้มาอีก 9 ใบนะครับ18 ใบเข้าไปแล้วใช่ไหมเลื่อนลงมาอีกนิดนึงฮะก็จะเป็นช่วยเหลือทหารที่ถูกจับนี่จำนวน 200 คน ซึ่งทั้งหมดตรงนี้นะครับรวมแล้วนะฮะ93 ก็จะได้ 27 นั่นเอง 27 ใบเราจะได้มาจาก quest ตรงนี้ แต่ประเด็นคือ quest ตรงนี้มันทำยังไงล่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะมันมีอะไรบ้างสำหรับ quest แรกเลยนะนั่นก็คือเราจะต้องไปเก็บไข่มังกรไข่มังกรเนี่ยให้เรามาตรงนี้เลยนะฮะตรงที่เราตีมังกรรายวันกันเนี่ยจำนวนทั้งหมดนะครับ3,000 แต้ม <laughs> มันก็จะมีไข่ตรงแบบนี้ฮะนี่เห็นไหมอันนี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับ1ใบซึ่ง1กองเนี่ยเราก็เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆนะแต่ว่าโหเราต้องมานั่งเก็บคนเดียวเนี่ยมันก็จะใช่เรื่องใช่ไหมตรงนี้นะครับเราให้เพื่อนไปช่วยกันเก็บได้นะใครที่มีเพื่อนเยอะๆนะฮะให้เพื่อนมาช่วยเก็บไข่หน่อยพรีอะไรเงี้ยก็มาเก็บไข่มังกรแบบนี้นะครับหรือไม่ก็ยืนเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บคนเดียวก็ได้แล้วแต่เราเลยนะฮะซึ่งไข่ตรงนี้มันจะมีอยู่ตามที่เราตีนะครับตรงนี้1จุดนะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อีกหน่อยนึงนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับตรงนี้มี5ใบเลยด้วยกันนะฮะก็ทำการเก็บไปเลยฮะเก็บไปให้หมดนะครับเก็บไปให้หมดเก็บไข่มังกรนะเก็บไข่มังกรแล้วไข่เนี่ยเอาง่ายๆคือมันจะโผล่มาเรื่อยๆฮะเนี่ยมันจะโผล่ <laughs> เราเก็บได้เรื่อยๆเลยคือตรงนี้เนี่ยถ้าอยากจะทำได้ไวๆนะฮะอยากจะทำได้ไวๆก็ไปชวนเพื่อนมาช่วยกันเก็บ <laughs> บอกเลยนะมันจะช่วยเราได้เยอะมากครับถ้าเก็บคนเดียวมันนานนะแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้นะฮะแล้วแต่เราเลยนะครับอยู่ที่เราก็มันจะมีอยู่ข้างล่างนี้1จุดตรงนี้1จุดตรงนี้เราตีมังกรนั่นแหละเนี่ย5จุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไป4-5จุดเนี่ยก็ไปเก็บไข่มานะครับทีนี้พอเก็บมาแล้วเนี่ยเราก็แค่มาคุยกับคนคนนี้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมผมรวบรวมไข่มังกรตกได้50ครั้งก็ได้มี 2,000 อัน <laughs> แต่อันนี้ช่างมันเถอะเราอยากจะได้อันนี้ฮะนี่รวมแล้ว27ใบ27ใบอันนี้จะเป็นแบบสุ่มนะเราเลือกไม่ได้นะครับเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้ผม40กว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น56แล้วเห็นไหมแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนนะครับสมมุติตอนนี้ผมมีตัวรองอยู่ตัวหนึ่งนะครับมี56ใช่ไหมเดี๋ยวเอาตัวรองวิ่งไปเก็บแป๊บหนึ่งนะฮะทีนี้นะฮะผมกำลังเอาตัวรองวิ่งเก็บอยู่นะครับตอนนี้ตัวรองเก็บมาแล้ว1อันเดี๋ยวเราไปดูกันนะมันขึ้นไหมนี่ไม่ขึ้น <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ใกล้ๆเพื่อนแบบนี้นะฮะ นั่นก็คือให้เพื่อนเนี่ยอยู่ในแมปเดียวกับเรานะครับเอายังไงก็ได้ให้เราเนี่ยเห็นหลอดเลือดเพื่อนเนี่ยแบบเนี้ย นี่แล้วเราก็มาดูนะฮะขึ้นไหมขึ้นนะฮะนั่นก็คือจาก56นะครับขึ้นมาเป็น59เลยนะ <laughs> ง่ายๆก็คือเราจะต้องเห็นชื่อเพื่อนนั่นเองนะครับเห็นหลอดเลือดเพื่อนอ่ะถ้าเกิดหลอดเลือดเพื่อนไม่เห็นนะครับเราก็ เราจะไม่ได้เนาะเอาง่ายๆก็คือช่วยกันเก็บดีที่สุดนะฮะสำหรับไอ้ quest เจ้าตัวรวบรวมไข่มังกรตกนะฮะและ quest ต่อไปนะครับนั่นก็คือทำลายอาวุธเวทนี่ quest ตัวนี้นะครับซึ่งเจ้า2ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าบางคนยังไม่รู้เลยไปตีอะไรนะครับอะไรคืออาวุธมังกรชั่วร้ายอะไรของมันวะเนี่ยนั่นก็คือให้เราวิ่งมาที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงที่เราตีมังกรเหมือนเดิมนั่นแหละมันจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละนะฮะมันก็จะมีตรงนี้นะครับหนึ่งที่ทางขวานะครับง่ายๆก็คือเนี่ยทางซ้ายของจอเนี่ย4จุดเนี่ยเราก็วิ่งไปได้หมดเลยกดคลิกไปได้เลยนะฮะและเมื่อเราวิ่งมาแล้วนะครับเราจะเจอกับเจ้าตัวหัวมังกรแบบนี้นะครับนี่ก็คืออาวุธวิเศษมังกรชั่วร้าย ให้เราวิ่งช่วยกันเก็บนะครับนี่ก็เก็บกันไปครับมันก็จะเป็นตามจุดไปหรือเราจะรอมันเกิดก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะแต่ว่าถ้าจะให้ดีช่วยกันเก็บ <laughs> เหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งใช่ไหมเราก็วิ่งไปก็ได้นะครับจะไม่ต้องรอฮะก็วิ่งไปจุดต่อไปเลยมาถึงจุดต่อไปแล้วนะครับเราก็แค่วิ่งทะลุกันเข้าไปเลยครับเราก็จะเห็นนี่เห็นไหมอัศวินคอยเฝ้าอาวุธมังกรใช่ไหมฮะห้ามเข้าใกล้ฉันแต่กูจะเข้าอ่ะทำไมอ่ะ แต่มันก็เก็บไม่ได้ใช่ไหมถ้าเก็บไม่ได้แบบนี้ต้องทำยังไงฮะฆ่ามัน <laughs> ตีทหารก่อนนะครับ พอตีทหารเสร็จปั๊บแล้วก็เข้าไปเก็บนะครับนี่ก็ทำลายอาวุธชั่วร้ายไปนะครับทีนี้พอเก็บตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมไปจุดต่อไปเลยนะฮะโอ้คนเยอะเกินอาจจะกระตุกนิดนึงนะทุกคนไม่นิดเยอะเลยนะฮะนี่ก็จะตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับก็ทำการตีเจ้าพวกนี้ไปนะครับแล้วเราก็เก็บหัวมังกรไปเลยนี่นะฮะก็จะได้อีกหนึ่งที่นะครับก็ทำการเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจุดสุดท้ายน่าจะตรงนี้ปะ จะมีทั้งหมดอยู่4จุดนะครับเราวิ่งครบรอบนึงเนี่ยก็วิ่งกลับไปหามันได้แล้วนะครับมีอีกไหมตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะมีคนเก็บไปแล้วอ๋อแล้วน่าจะเก็บไปเองนั่นแหละนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันขึ้นไหมนะฮะเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวดูที่มันขึ้นไปเท่าไหร่ ก็จะขึ้นมาเป็น5แล้วนะเห็นไหมก็คือทำการเก็บรวบรวมเมื่อกี้นี้แหละจำนวนทั้งหมด200อัน <laughs> เบาๆ ก็ทำไปเรื่อยๆฮะหรือไม่ก็ช่วยชวนเพื่อนมาช่วยกันทำไอ้ quest ตรงเนี้ยเพราะว่ามันโอ้โหกว่าจะครบ200เนาะก็อาจจะนานนิดนึงนะฮะสู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้แต่ว่าสิ่งที่มันได้มาคือของฟรีอ่ะ27ชิ้นอ่ะเสียเวลาหน่อยนึงนะฮะไม่หน่อยอ่ะน่าจะเยอะ <laughs> ก็ทำการเก็บไปเรื่อยๆนะฮะก็สู้ๆนะทุกคนผมเป็นกำลังใจให้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกรอบนึงนะครับทำทีเดียวให้มันเสร็จๆไปนี่ก็เก็บสะสมไปฮะหรือไม่ก็ยืนรอมันเกิดก็ได้แล้วเราค่อยเก็บนะครับแล้วระหว่างนี้ก็วิ่งเก็บใครเก็บไอ้ผู้ช่วยเก็บอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะฮะแล้วก็วนมาเก็บไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเสียเวลารอบเดียวตายแค่วิ่งก็จะตายแล้วเนี่ย และ quest อันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสะสมการช่วยเหลือทหารที่ถูกจับเป็นเชลยนะครับจำนวน200คนเราก็จะได้มาเพิ่มอีก9นะฮะก็วิ่งมาที่เดิมเลยครับตรงที่เราเก็บเมื่อกี้นี่แหละที่เราไปช่วยมันนั่นแหละมันมีทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นทหารที่ให้ช่วยหรือจะเป็นอาวุธของพวกมันแล้วก็มาได้เลยครับแล้วเราจะเห็นลูกกรงอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นลูกกรงนะครับมีไข่ด้วยใช่ไหมมีอาวุธมันด้วยอย่างเงี้ยโอ้โห สบายเลยนะครับแล้วก็ทำการเก็บเลยครับแนะนำว่าทำเป็นตี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครที่มีเวลาเยอะทำคนเดียวก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะฮะก็อยู่ที่เราเราอยากจะไวไหมแต่ถ้าเกิดเราทำเป็นตี้เราก็ต้องให้เพื่อนเนี่ยอยู่ในขอบเขตที่เรามองเห็นด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะฮะเนี่ยแล้วก็ช่วยไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันขึ้นไหมผมเก็บมาแล้ว3คนนะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันขึ้นไหมนะฮะนี่เห็นไหมก็จะขึ้นมาเป็น11คนแล้วนั่นเองนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> สู้ๆนะทุกคนแต่ก็ทำรอบเดียวไงมันได้ของฟรีอ่ะแต่มันถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะฮะดีกว่าเราต้องโอ้โหกว่าจะซื้อได้อาทิตย์หนึ่งเนาะซื้อได้กี่ครั้งนะ10หรือ20นั่นแหละในฐานคิวอ่ะแล้วก็ทำหาอีกก็ไม่ได้นี่เลยนะครับ27อันฟรีๆก็มาทำกันได้นะครับและโดยสรุปเลยนะฮะนั่นก็คือเมื่อเรารู้แล้วว่ามันต้องเปิดอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือเราจะต้องไปเก็บไข่ใช่ไหม แล้วก็ไปทำลายอาวุธมันแล้วก็ไปช่วยคนนะครับโดยสรุปเลยเนี่ยก็คือทำเป็นตี้นะครับแล้วก็ให้ตี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันไว้ก็คือดีที่สุดนะครับแล้วหรือไม่ก็มาช่วยกันทำเพราะว่ามันทำรอบเดียวก็คือได้27ใบเลยนะฮะโดยสรุปเลยเนี่ยถ้าให้แนะนำนะก็คือเก็บไข่ครับเก็บไข่เสร็จปั๊บใช่ไหมคนนึงยืนเก็บไข่อีกคนนึงยืนรอทหารอีกคนนึงยืนรอเก็บอาวุธอย่างเงี้ย3คนนะฮะช่วยกันทำเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักประมาณชั่วโมงนึงก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง <laughs> อันนี้ไม่รู้นะไม่ได้จับเวลานะครับเดี๋ยวก็เสร็จนะทำไปเรื่อยๆนะทุกคนสู้ๆนะครับนี่ก็คือแนะนำเนาะก็คือทำเป็นตี้ยืนคนละจุดแล้วก็เก็บกันเข้าไปคนนึงก็เก็บไข่อีกคนนึงช่วยทหารอีกคนนึงก็ทำลายอาวุธแต่ถ้าเกิดใครที่มีทริคอะไรที่มันดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะฮะและนี่ก็คือข้อมูลที่ทำให้เราเนี่ยได้ Playing Card ฟรีๆเลยจำนวน 27 ใบเพียงแค่เสียเวลาในการทำนิดนึงนะฮะเพราะว่าวันหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วใช่ไหมกับเกมนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการเก็บไข่แล้วก็ช่วยคนแล้วก็ทำลายอาวุธของมันไปได้เรื่อยๆนะฮะ ก็สู้ๆนะทุกคนหรือถ้าเกิดใครที่มีทริคอะไรที่มันดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะก็จะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงกันอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเวลาผมไลฟ์หรือว่าเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เด้งแจ้งเตือนนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันครับ
やめてください。